เด็กๆค่ะ ไหนดูซิวันนี้เรามาเจอกันเนาะไหนกล่าวคำทักทายกันก่อนไหนประนมมือขึ้น สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพลันฉันได้พบเธอโอลันลาลันลาลาลันลาโอลันลาลันลาลาลันลา สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพลันฉันได้พบเธอโอลันลาลันลาลาลันลาโอลันลาลันลาลาลันลาสวัสดีค่ะ โอ้ เสียงดังฟังชัดแบบนี้เยี่ยมมากวันนี้คุณครูหลิวใส่สีอะไรมา
สีเขียว
อ่าสีเขียวดูซิอะไรนี่ก็สีอะไร
สีเขียว
มันคือตัวอะไรคะ อ๋อตั๊กแตนแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะมา ดูซิว่าตั๊กแตนที่เราจะศึกษากันเรื่องตั๊กแตนปาทังก้านั้น เป็นสัตว์ชนิดเดียวกันกับสิ่งที่คุณครูจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นั่นก็คือ ตัวอะไรรู้ไหม อ่าเด็กๆทายว่าผึ้ง จะเป็นผึ้งจริงๆหรือเปล่ามาฟังนิทานเรื่อง ครอบครัวหึ่งห่างกันนะคะเด็กๆบางคนเคยฟังมาแล้วเพราะว่าพี่เป็นพี่อนุบาลสองอนุบาลสามใช่ไหมคะแต่น้องอนุบาลหนึ่งยังไม่เคยฟังแน่นอนเรื่องนี้คุณตุ๊กปองเป็นคน แต่งขึ้นมานะคะ อ่าเปิดขึ้นมา เราก็จะเจอกับครอบครัว หึ่งห่างนะคะอ้าวดูซิ ครั้งหนึ่ง ครอบครัวผึ้งน้อยบินเลี้ยวตัวลอยหึ่งห่างหึ่งห่าง ดีใจบินโฉบบินเฉียว พ่อจะพาไปเที่ยวหึ่งห่างหึ่งห่าง อ่าจะพาไปเที่ยวแล้ว ดูที่จะพาไปไหน นึบอ่า เจ็ดวันไปเที่ยวเจ็ดวันเลย พี่น้องกอดกันหึ่งห่างหึ่งห่าง ดีใจไม่รีไม่รอกอดแม่หอมพ่อหึ่งห่างหึ่งห่าง วู้ วันอาทิตย์เที่ยวดอกชบาเล่นมอนซ่อนผ้า หึ่งห่างหึ่งห่าง พ่อแม่ยืนดูบนกลีบแดงนุ่งนิ่งน้องแนง หึ่งห่างหึ่งห่าง ดูสิ ต่อไปจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะ อึบ อ่า วันจันทร์เที่ยวดอกบานบุรี เล่นเก้าอี้ดนตรี หึงหังหึงหัง
เก้าอี้ดนตรีของใคร
ค่ะ ตกค่ำพ่อเล่านิทาน แม่ชวนมาอ่าน หึงหังหึงหัง อ่า ปึ๊บ วันอังคารเที่ยวดอกพวงชมพู กระโดดเชือกคู่ เสียงดังอะไรนะ หึงหังหึงหัง พ่อแม่บินเก็บน้ำหวานมาทำอาหาร
ให้ลูก
หึงหังหึงหัง เก่งมากค่ะเกรซอ่า วันพุธเที่ยวดอกบัวเขียว วินวิ่งป๋อวิ่งเปรี้ยว หึงหังหึงหัง ก่อนนอน สวดมนต์ไหว้พระนะโมตัสสะ หึงหังหึงหัง
ทั้งหมด
อ่า วันพฤหัสเที่ยวดอกพวงแสด พากันตีแบด หึงหังหึงหัง ตีข้ามเกสรไปมา หน้าหลังซ้ายขวา หึงหังหึงหัง วันศุกร์เที่ยวดอกพยับหมอก บินโอน้อยออก หึงหังหึงหัง พ่อแม่นั่งใบไขว่ห้าง มองลูกเล่นข้างล่าง หึงหังหึงหัง นั่น วันเสาร์เที่ยวดอกอัญชัน เล่นรีรีข้าวสาร หึงหังหึงหัง พ่อแม่ร้องรีรีข้าวสาร สดใสเบิกบาน หึงหังหึงหัง อ่า ดูสิเจ็ดวันนี่ ดูสิ เจ็ดตัวเที่ยวทั้งสัปดาห์ กลับบ้านเริงร่า หึงหังหึงหัง ดูสิจบหรือยังจบหรือยัง ยัง พ่อแม่พาลูกผึ้งน้อย บินลิ้วตัวลอย ตอบดังๆ เสียงว่ายังไง หึง หังหึงหังอ่ะจบแล้วค่ะปรบมือให้คุณหลิวหน่อยค่ะ เอาละค่ะ ผึ้งเป็นแมลงชนิดหนึ่ง นะคะ ถ้าเกิดเด็กๆอยากฟังนิทานเรื่อง นิทานหึงหังครอบครัวหึงหังนี้อีกนะ เด็กๆไปดูได้ในช่อง YouTube มิตรภาพห้าของเรานะ ช่อง YouTube อนุบาลมิตรภาพห้า คุณครูหลิวเล่าไว้ในนั้นแล้ว เด็กๆหาคำว่า ครอบครัวหึงห่างอนุบาลมิตรภาพห้าให้คุณพ่อคุณแม่เปิดให้ฟังนะคะ คุณครูหลิวเล่าในนั้นเลยแล้ว เดี๋ยวเราสามารถที่จะไปดูเมื่อไหร่ก็ได้ เอาละค่ะ ตอนนี้มาถึงเรื่องนี้อ่ะกัปตันช่วยเอาไปเก็บให้คุณครูหน่อยครับ เอาไปเก็บกับคุณครูอ้อยนะเออถือมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เออไปเออ
จับ
ให้อ้อยเก็บนะ เอาละค่ะ
แล้ว
เออ เอาละค่ะอ่ะ
เยี่ยมมาก
เก็บไม้ให้คุณครูด้วย เก็บไม้ให้คุณครูด้วยเก็บไม้ให้คุณครูด้วยเอ
เก็บไม้คุณครู ด้วย
อ <laughs> อ่ะมาเก็บไม้มาครับ โอเค ขอบคุณครับ เชิญกลับที่ เอาละค่ะ คุณครูมีไม้กายสิทธิ์นะวันนี้ ไม้อันนี้ชี้ไปทางไหน คนนั้นจะต้องตอบคำถามคุณครูนะ เออ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า พวกเราเรียนกันเรื่องมหัศจรรย์ตั๊กแตนปาทังก้าใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้เตเต้ก็ได้เอาตั๊กแตนตาปาทังก้ามาให้เราดูหลายสายพันธุ์เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณครูอยากจะทบทวนให้เด็กๆฟังแล้วก็ให้เด็กๆจำให้ได้มากขึ้นใช่ไหมพี่ไนท์เออ พี่ไนท์ครับ ตั๊กแตนปาทังก้าที่เรารู้จักเนี่ยมันมีส่วนประกอบหรือว่าเขาเรียกว่าอวัยวะต่างๆนานาที่มันควรจะมีกี่อย่างที่เราน่าจะจำได้ให้ได้ ส่วนแรกคืออะไรครับ
ค่ะ
อ่า ใครตอบได้เมื่อกี้อ่ะปรบมือให้พี่มะนาวหน่อยค่ะ
หนู
อ่า แล้วทีนี้ ตาเขาน่ะ เหมือนเราไหม ไม่เหมือน ตาเรามีตาข้างละอะไรนะข้างละหนึ่งดวงเออ
สองอันน่ะ
แต่เขาเป็นตาอะไร
ข้างในมีวงกลมเล็ก
เออ มีข้างในมีวงกลมเล็กๆเล็กๆเล็กๆเขาเรียกว่าตารวมอะไรเดี๋ยวพูดตามครู ตารวม
ๆตาวัว
เขาจะเห็นภาพเป็นเล็กๆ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 เกาะกันใช่ไหมลูก เออ แล้วก็จะตาโตมากด้วย อ่ะ ต่อไปค่ะ สิ่งนี้คืออะไรเอ่ย
นวด
อ่า หนวด หนวดมีชื่อแบบเท่ๆนะ หนวดชื่อว่าแอทเทนา <laughs> นะ หนวดของ หนวดของ เอ่อ เขาเรียกว่าตั๊กแตนเนี่ยเอาไว้ทำอะไรคะ หืม เขามีไว้คล้ายๆจมูกนะ เอาไว้สัมผัสนู่นสัมผัสนี่ เขาจะรู้ว่าลมมาทางไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ได้ ได้กลิ่นด้วยเนาะ ประมาณนั้นเนาะ ต่อไปค่ะ นี่คืออะไรคะ
ค่ะ
no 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 ดูดีๆ ดูดีๆ ตรงนี้ ตรงนี้
ปาก
อ่า ปากของเขาหรือว่า mouth นั่นเองเนาะ ปากของตั๊กแตนเด็กๆ ทราบไหมคะว่าตั๊กแตนเนี่ย จูเนียร์นั่งลงก่อนค่ะ ตั๊กแตนเนี่ยนะคะ เป็นสัตว์ที่มีฟันแข็งแรงมาก ถ้ากัดเราเจ็บนะเออแต่ถ้าเด็กๆรู้ไหมว่าด้วยความที่ว่าฟันเขาแข็งแรงมากเขาจะไปกินนั่นกินนี่ได้เยอะมากเลยบินไปเป็นฝูงฟูบเดียวข้าวโพดเนาะ
กูทำอะไร กูมาตกหลังนาย
ไร่ข้าวโพดเคยมีมีข้าวโพดเต็มฝักเลย พอปาทังก้าบินหายไปแค่นั้นแหละข้าวโพดหายไปด้วยเลยเพราะว่าฟันเขาเนี่ยนอกจากจะแข็งแรงแล้วยังกินได้เร็วอีกต่างหากนะคะเอาต่อไปค่ะส่วนต่อไปค่ะ
ไอ้
นี่อะไรคะ
ดูนะพี่
ปีกปีกเอาไว้ทำอะไรคะมังกร เอาไว้บินใช่ไหมคะ
มาลิตาโพนี่
ไม่ใช่กบนะเออมาตอนนี้เราพูดกันถึงเรื่องของปลาตั๊กแตนปาทังก้าอยู่เอาไว้บินปีกเขามีสองชั้นเนาะอ่ะและสุดท้าย
มา มาลิตาโพนี่
อ่ะยังไม่ท้ายสุดนี่คืออะไรนะ
นี่มา นี่อะไรตูดแอร์
เกือบถูกไม่ควรใช้คำว่าตูดนะควรใช้คำว่าก้นนะแต่ตรงนี้ไม่ใช่ก้นธรรมดาเป็นที่สำหรับอะไรคะ
วันนี้ ด้วยวางไข่
เอ้ยเก่งมากใครตอบได้โยชิใช่ไหมปรบมือให้โยชิหน่อยค่ะ เป็นที่สำหรับเป็นท่อวางไข่เขาเรียกเวเวลาที่ อ่ะ no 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 ไม่ยาก no no ก้นนะคะแต่ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าท่อวางไข่นะลูกนะเออท่อวางไข่เวลาไข่ออกมามันจะออกทางนี้แหละนะอ่าและสุดท้ายค่ะอันนี้แข็งแรงแข็งแรงครูไม่อยากบอกอะไรคะ
ขา
ตั๊กแตนมีกี่ขา
หกขา
หกขาเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นแมลงต้องมีหกขาตั๊กแตนมีขาที่แข็งแรงสุดๆเลยไม่เชื่อดูตรงนี้สิ
บอกอะไรอ่ะ
นี่
ให้อะไร
ตรงนี้เขาเรียกว่าต้นขาเขานะใหญ่มากบ้านเราเรียกว่าขาโอ้ยเนาะเออเนาะเนี่ย
แล้ว แต่ ดู
เออตั๊กแตนยงโยตัวนี้นะโดดไปทีนึงเป็นยังไงคะไกลไหม
ไก่
ไกลเพราะเมียวมีขาที่แข็งแรงกระโดดทีนึงปุ้ง อีกทีนึงปุ้ง ปุ้งไปดูนะเราว่าจะจับเราวิ่งตามมันไม่ทันเลยเนาะนี่คือส่วนประกอบของตั๊กแตนปาทังก้าอ่ะทบทวนอีกทีนึง
ปัง เรา ไป
มีอะไรคะตอนแรก
ตา
ตา อ่าเขาเรียกว่าตารวมสอง
หนว
หนวดสาม
ขา
no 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 ดูดีๆอ่าปากสี่
ปา ปี
ปีกห้า
ที่ตัวไข่
ท่อวางไข่นำมาอีกแล้วตุ๊ดตุ๊ดไม่เอานะ <laughs> ท่อวางไข่และสุดท้ายสุดท้ายอะไรเอ่ย
ขา
ขาของตั๊กแตนซึ่งกระโดดได้ไกลมากนะ
ใจมีหนา
อ่ะปรบมือให้ครูหลิวหน่อยค่ะ และก็ปรบมือตัวเองดังๆ เด็กๆเก่งไหมคะครูอ้อย
เก่งมากเลย
เก่งมากเลยเนาะเอาละค่ะหากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขปลดเปลื้องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงปรบมือพลัน เอาละค่ะเราได้เรียนรู้เรื่องของส่วนประกอบกันไปแล้ววันนี้พี่มิ้วมีอะไรจะให้เด็กๆทำใช่ไหมคะเออเด็กๆอยากทำไหมคะ อ่าถ้าอยากทำเดี๋ยวขอใบงานกับพี่มิ้วมาเลยนะคะ เด็กๆจะต้องทำยังไงก่อนคะพี่มิ้ว จะต้องแบ่งกลุ่มใช่ไหมคะ
ค่ะแบ่งกลุ่มเป็นสามกลุ่ม
อ่าแบ่งกลุ่มเป็นสามกลุ่มพี่อนุบาลสามหนึ่งกลุ่มพี่อนุบาลสองหนึ่งกลุ่มและพี่และน้องอนุบาลหนึ่งอีกหนึ่งกลุ่มนะคะเอาครูขอเวลาเก็บของแป๊บหนึ่งเนาะอ่ะเด็กๆแบ่งกลุ่มรอคุณครูเลยนะคะอ่า
กลุ่ม
คุณครูเก็บของก่อนค่ะ
ไหน กลุ่ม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 
ฮะมีไหม
เขาอยู่ตรงนี้
ฮะมะนาว
อ่า
มะนาวเลมอน
กลุ่มกลุ่มอยู่ไหน
นั่งลงค่ะ
กลุ่มกลุ่ม
ชื่อ
วันนี้มากี่คนเลย
เป็นคนเชื่อโยเจโยเจกับดักหัว
นั่งลงค่ะ
จะมานี่
ค่ะ
ก็แบ่งเป็นกลุ่มสิลูก อนุบาลสองสองกลุ่มก็ได้หรือให้กลุ่มเดียว
ไหนไหน
อนุบาลสองมากี่คนคะวันนี้
วันนี้ยังไม่ส่งสัญญาณเลย
แม่มานั่งตรงนี้แม่แม่นี่เต้
เออ วันนี้ อ่ะอนุบาลหนึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ยน้องๆมาหาครูหลิวเร็วอ่ะน้องมังกรน้องอาลีน
น้องๆไปหาคุณครูเร็ว
น้องกัปตันน้องเกร
ตั้ง
ซน้องจูเนียร์มาหาครูหลิวโอเคอ่ะนั่งล้อมเป็นวงกลมเลยอ่ะนั่งล้อมเป็นวงกลมเลยครับพี่เกรซเชิญครับเออ
ตุ๊ ครูมิว
มาเลยค่ะไหนล่ะอนุบาลสองอนุบาลสองอยู่ตรงไหนคะอนุบาลสองมาทางนี้มาหาคุณหลิวทางนี้พี่กัปตันไม่ได้กินไข่ไดโนเสาร์แน่นอนถ้าไม่นั่งอนุบาลสองมาหาคุณหลิวทางนี้เออมาโอเคอนุบาลสองจะเยอะหน่อยมานั่งลงอ่ะพี่แบมมาอ้าวพี่มิทติ้งด้วยเออเอาขยายวงไปนิดนึงพี่อนุบาลสามมาสามคนเหรอ
ค่ะ
อุ้ยมาเยอะๆหน่อยก็ได้นะช่วงนี้อ่ะหันหน้าเข้าหากันลูกสามคนเร็ว
ออกเลยออกไปเลย
อ้าวหน้าเข้าหากัน
กัปตันกัปตันเข้ามา นั่งอนุบาลหนึ่งสิลูก
เอออ่ะ
หันหน้าเป็นวงกลมหันหน้าเข้าหากัน
หันหน้ามาค่ะ โอเค
คุณครูเหรอ
อ่ะให้แบมนั่งด้วยหน่อยโอเคได้แล้ว
กัปตันนั่งลงซิดาว
ครูแมว
อ้าว
พี่
ไหน
อย่า
เด็กๆหันหน้ามาหาครูหนึ่ง
วงใหญ่
สองมือตีกลองตะล็อกต๊อกแต๊กสามสี่ดูให้ดีห้าหกส่องกระจกเจ็ดแปดถือปืนแฝดยิงปังปังปังเก้าสิบกินกล้วยดิบปวดท้องร้อง
อ้าว
นั่งรอไปแป๊บหนึ่งนะคะอ้าวลมหายใจเข้าลมหายใจออก
มาสิบเจ็ดคนค่ะ ชายสิบเอ็ดหญิงหกค่ะ
ดังดอกไม้บานภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็นดังหน้าผา
โยชิทำดี
อันบางเบา อ่ะตอนนี้ทุกคนอยู่ในท่าสมาธินะคะ พี่มิ้วกำลังจะเตรียมของให้เด็กๆ คุณครูได้ยินว่า วันนี้ กิจกรรมของเราสนุกมากอ่า
ไอ้
พี่มิ้วกำลังจะแจกแล้วค่ะ กลุ่มไหนเรียบร้อยที่สุด ใช้เสียงน้อยที่สุด น้องน่ารักเนาะ
ขยายวงเลยค่ะ
ขยายวงเลยค่ะอุ้ยน่ารักจังเลยขยายวงเลยค่ะ
ขยายวงหน่อย
เอออ่ะโอเคค่ะ
ห้องเราเหลือสามสิบเอ็ดคนเนาะ
เออ
คุณจับนะอยู่เฉย
อย่าเพิ่งจับเอามือกอดอกก่อน เออเก็บเก็บมือก่อนเก็บมือก่อนเออเก็บมือก่อนนะคะ
หมานาชักแดง ชักแดงกับชูก้า
โอ้ ก้อนโมจิหรือเปล่า <laughs> กินได้ไหมคะ กินไม่ได้นะอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับอ่าเดี๋ยวจะพาทำ
ผู้หญิงค่ะ
อ่า
อะไร
พี่ๆอดใจรอไว้ก่อนไหนนะสองกลุ่มนี้ใครเนาะจะได้ก่อนใครนะ
ขยับถอยอีกถอยอีกถอยอีก
ตอนนี้กอดอกและหลับตาไว้ก่อ
ถอยออกไปถอยออก
น กอดอกไว้หลับตาไว้ก่อน
ถอยออกขยับออกก่อน
ดูสิ
อย่าเพิ่งจับค่ะ กอดลงไว้ก่อนนะ
งานของกลุ่มที่สองที่จะได้ทำไม่เหมือนกับกลุ่มแรกนะ เอาละค่ะให้ใครทำดีคะ <laughs> พี่อนุบาลสองดีกว่าเนาะเออคนเยอะแต่เสียงเงียบเลย
อุ้ยตายตุ๊กตา ตั๊กแตนใครอ่ะ
อุ๊ย
ใครทำ
โอ้โห
โอ้
ตายแล้ว
เพิ่งเห็นนะเนี่
น่ารักจังเลย
ย อุ้ยดูด้วยคนนะ
อย่าเพิ่งจับนะคะ
อุ้ย
Don't touch don't touch โอเค
ใครทำ เนี่ย อย่า
และ
จับ
มีอุปกรณ์เสริมค่ะ
อะไร
มีกระดาษให้ด้วยแล้วก็มีตัวปั๊ม
อุ้ย อย่าทำนะหรอก
คนละหนึ่งเนาะอ่ะถอยออกมาอีกถอยขยับถอยค่ะพอแล้วพอแล้วโอเค เออ
โอ้โห
น่าคุณครูอ้อยมาประจำที่แล้ว
อุ้ยใครทำเนี่ย
อืม
ที่ไหน
อ่า
ลงมือได้ยัง
อ่า อีกสองสามคน
ไม่ใช่
ดูสิกลุ่มนี้จะได้อะไรหนอวันนี้อืม
ทำแบบ ครูอ้อยก็ทำเหมือนกันนะ
นะ ใครที่ทำงานอย่างหนึ่งเสร็จแล้วนะคะถ้าอยากทำอีกสามารถทำได้นะคะ
อ้าว มันตัวมันตัวนะ
พี่อนุบาลสองอยากไปทำงานของน้องอนุบาลหนึ่งก็ทำได้
ไหนดูไหม
พี่อนุบาลสามอยากทำงานของน้องอนุบาลสองหรืออนุบาลหนึ่งก็ทำได้นะคะจนกว่าจะหมดเวลานะคะ
เอาคุณครูเอาให้ น้องดีดไม่ได้
อันนี้เหมือนขี้เลยอ่ะ
ไหน ไหนสีม่วงไปไหน
ว้ายอะไรเหมือนพี่อ่ะเฮ้ย
ดูได้ไหม
พี่สีฟ้า
ได้ สีชมพูนะ
อ่า
No no
พี่สามคนนี้
ไม่อันนี้จะเอาสีชมพู
เอาละค่ะ
อย่า
อย่าพึ่งค่ะ รอคุณครูอธิบายแป๊บนึง
กัปตันจะเอาสีม่วงเหรอ
เออ เด็กๆเห็นไหมคะ
เอาเลย
ตลับนี้สีแดงๆเนี้ย เราใช้อะไรคะ เราจะใช้มือนิ้วมือของเราเนี่ย แปะ
เอ๊ะขยับมาตรงนี้อีก
นะ อย่าพึ่งนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำนะ แปะลงไปใน ตาปั๊มสี
ตอนนี้ไปทิ้งขยะ
แดง ถ้าเกิดอยากได้ อันใหญ่ใช่ไหมลูก ก็ใช้นิ้วโป้ง
มังกรเอาสีอะไร
ถ้าอยากได้เล็กเล็กเล็กลงมา ก็ใช้นิ้วอีกสี่นิ้ว ทำให้มันกลายเป็นตั๊กแตนขึ้นมาได้ไหม
นี่ทำตัว
ส่วน ขา อย่าเพิ่งไปทำ พอทำตัวเสร็จแล้ว ค่อยไปเอาสีหรือดินสอของตัวเอง ต่อเติม อ่า เดี๋ยวมายืมคุณครูได้นะคะ โอเคไหมคะ แต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งทำนะ เออคุณครูอธิบายให้ดูให้ฟังก่อน
อ้าวมังกรเอาตัวใหญ่นะเอาตัวใหญ่เลยนะ
อันนี้พี่ๆคะ พี่ๆโตแล้วใช่ไหม พี่ๆโตแล้วพี่ๆสามารถที่จะขีดเขียนได้แล้ว อันนี้คือแบบที่พี่ มิ้วทำมาให้ เด็กๆวาดได้ไหมคะ วาดตั๊กแตนได้ไหม
เอาเอส
พอได้อยู่เนาะ พอวาดเสร็จแล้วให้เด็กๆเอาสีมาระบายให้สวยๆเลย
แมสไปไหน
โอเคไหม อ่า เริ่มเลยค่ะ อ้าวน้องก็เริ่มเลยนะคะ ปั้นดินน้ำมันคุณครูอ้อยจะเป็น คน
ทอดหัวโขก
ทำให้เด็กๆดูเนาะ โอเค อ่ะ เด็กๆ let's go ทำเลยค่ะ ทีนี้
แดง
ฝั่งนี้จะได้ไม่ต้องรอนานเนาะ อ่ะ
อ่ะ
อุ้งอิงวางลงค่ะ
นี่โอเคไหมคะ
โอเค อ่ะ ช่วยกันลูก
อ่า
ทำทำทำปีกมันด้วยทำหัวมันด้วย
อืม
ทำดูสิ
อืม อะไรลง
ใช้นิ้วก้อยกับนิ้วโป้งนะ นิ้วก้อยอยู่ไหน นิ้วก้อยอยู่ไหน อ่าถูกต้องค่ะใกล้ๆกันนิดนึง เหมือนไดมอนด์เลยทำเหมือนไดมอนด์เลย ใช่ค่ะช่องว่าง